แต่จุดแข็งที่อื่นๆแล้วมันมาเสริมได้ก็คือผมคิดว่า อันนึงเลยก็คือเขายังไม่เคยบริหารประเทศ เขายังไม่เคยบริหารประเทศ
ไม่เคยเปื้อน
ใช่แปลว่า มันก็ยังพอลุ้นให้เสี่ยง สมมุติว่าเอ้ย หมดหวังแล้วสมมุติว่าหมดหวังกับพรรคอื่นหมดแล้วอ่ะมันก็ยังเหลือไอ้พรรคนี้เหรอวะ ลองกับมันสักครั้งอะไรเงี้ยเหมือนครั้งที่แล้วผมคิดว่าก็มีคนอารมณ์แบบนี้เยอะนะ คือแบบโอ้อยู่กับลุงมา9 ปีแล้วไม่ไหวละ ลองให้เด็กมันทำ อะไรอย่างเงี้ยมันจะอารมณ์นะผมคิดว่าอารมณ์แบบนี้ยังอยู่กับพรรคประชาชนเพื่อไทยถ้าจะฟื้นจริงๆนะคืออย่าแบบตบปากนักวิชาการแบบผมอะที่มาประเมิน 60-70 เนี่ย คุณต้องฟื้นจังหวัดปริมณฑลให้ได้ก่อน นนทบุรี ได้คืนสักที่ไหม สมุทรปราการโอเควันนี้บ้านม้าทองมาไหวไหม จังหวัดแบบเนี้ยปทุมธานีนครปฐม
ถ้ายุบเนี่ย
ครับ
ภูมิใจไทยได้เปรียบเต็มที่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราดูจากความพร้อมนะโอ้โห ที่เอาแค่ที่เปิดตัวเนี่ยวันนี้นับตัวเลขกันเนี่ย แต่150แล้วนะครับ
ครับ
คือเขตเนี่ย100 กว่าแน่ๆแล้วก็ไปลุ้นบัญชีอีก และที่ยังไม่เปิดตัวอีกซึ่งเราก็ยังคาดการณ์ว่าน่าจะยังมีอีก แต่ยังไม่เปิดตัว เพราะอาจจะด้วยความยังไม่มั่นใจหรือจะต้องหาเหตุผลดีๆในการออกมาอะไรเงี้ย มันแปลว่าโอ้โหถ้าเกิดเราพูดถึงตัวเลขระดับ150เนี่ย ไม่มั่นใจทนไหวใช่ไหมครับเพราะว่า มันคือตัวเลขเดียวกับที่พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งปี 66ด้วยกระแสที่ร้อนแรงมากอ่ะปาร์ตี้ลิสต์14
ใช่ครับ
ล้านเขตก็9 ล้านกว่าเกือบ10 ล้าน คุณพิธา fever โอ้โหเขาก็ยังได้ตัวเลขประมาณนี้ 151ถ้าภูมิใจไทยแตะ150เอาไว้รอเนี่ยโอ้โห
ครับ
พรรคอันดับหนึ่งนะ
ครับ
คือไม่ได้คิดแค่ว่าเป็นพรรค ระดับที่จะไปชิงตั้งรัฐบาลอย่างเดียวนะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคือความชอบธรรมมาเต็มๆเนี่ย โอกาสยังหวังได้ขนาดนั้น
แต่คะแนนปฏิริษีเขาจะได้เท่าไหร่
อันนี้ต้องลุ้นครับคือมันมีตัวเลขให้ผมคิดอ้างอิงอยู่นะคือปกติภูมิใจไทยเขาเป็นพรรคที่ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์
ใช่
แต่วันนี้โอเคส่วนหนึ่งมันมีคะแนนที่ วันนี้สสเขตไหลมาอยู่กับภูมิใจไทยซะส่วนใหญ่ละ
ครับ
และครั้งที่แล้วเนี่ยเขามีปาร์ตี้ลิสต์ พอสมควรอย่างรวมไทยสร้างชาติ15 ล้าน
5 ล้าน
ไม่ใช่โทษ15 ที่นั่ง15 ที่นั่ง 15% 15 ที่นั่งโอเคคนที่โหวตรวมไทยสร้างชาติรอบที่แล้วอ่ะ ก็เพราะกระแสพลเอกประยุทธ์แน่นอนคงไม่เทมาภูมิใจไทยง่ายๆทั้งหมดหรอกเมื่อไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วเมื่อไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเอาตีสักครึ่งนึงอ่ะก็ต้องมี 7-8% อ่ะ
ครับ
ต้องมาแล้วล่ะ เพราะว่ายังไม่เห็นตัวเลือกอื่นนะ โดยเฉพาะ
ประชาธิปัตย์ล่ะฮะ
คือประชาธิปัตย์ต้องพิสูจน์ฝีมือเยอะเลยวันนี้เรายังไม่เห็นเค้าลาง คือถ้าเกิดเราอิงแค่ว่าบรรดารวมไทยสร้างชาติที่เขาโยกย้ายมาอยู่กับภูมิใจไทยอ่ะ จำนวนไม่น้อยก็คือสสภาคใต้
ครับ
ซึ่งเขาได้ทั้งเขตและมีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์พอสมควร อันนี้มันมีโอกาสถ่ายมาพร้อมกัน ผมเลยประเมินว่าสักครึ่งหนึ่งเนี่ย 7-8% ต้องมาละ กับอีกส่วนหนึ่งเราเห็นละจากโพลว่า โพลเนี่ยเพื่อไทยเนี่ย ความนิยมลดลง
ครับ
อย่างเห็นได้ชัด แปลว่า 30% เดิมเพื่อไทยน่าจะเก็บไว้ไม่ได้หมดหรอก
ครับ
มันน่าจะมีสัก3ส่วน ส่วนหนึ่งเก็บไว้ได้ส่วนหนึ่งอาจจะไปทางพรรคประชาชน ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะมาทางนี้พรรคภูมิใจไทยเพราะว่าคนโหวตเพื่อไทยอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะเขาโหวตเพราะ ผลงานรัฐบาลในอดีต
ใช่
โหวตเพราะนโยบายโหวตเพราะอะไรที่มันถึงไม้ถึงมือ แปลว่าพรรคที่จะเข้ามาแทนที่เพื่อไทยในลักษณะแบบนั้นอ่ะคือภูมิใจไทยอ่ะโอกาสที่เขาจะเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำจัดตั้งวันนี้นายกก็อยู่กับพรรคนี้เขาน่าจะกลับมาไอ้แบบนี้มันจูงใจให้ voter แบบที่เคยโหวตเพื่อไทย สไตล์ปฏิบัตินิยมสไตล์นโยบายเนี่ยสไตล์ได้อะไรถึงไม้ถึงมือเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสหันมาสนใจพรรคแบบนี้ เพราะแน่นอนโหวตไปได้เป็นรัฐบาลแน่
ครับ
อะไรแบบเนี้ย ก็อีกสัก 10% นะผมประเมินนะ คือ1 ใน 3เอาแบบกระจายแบบเท่าๆกันแล้วกันไปส้ม10เก็บไว้ที่แดง10มาน้ำเงิน10อะไรเงี้ย รวมๆก็บวกของเดิม 2-3% ของเก่า 20% หวังได้นะครับ หมายถึงภูมิใจไทยนะ คือนี่ในเอาแบบตัวเลขที่ไหลมาพร้อมกับตัวสสเขตนี่แหละ มันพอหวังได้ประมาณนั้น
แต่จริงๆแล้วเดิมภูมิใจไทยก็เป็นพรรคการเมืองที่ อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะว่าดูแคลนคือ <laughs> ไม่
เขาเน้นเขต
มีเป็นพรรคการเมืองเขต
ไม่มีกระแสไม่เน้นกระแส
ไม่มีนโยบายด้วย
อ่า
ไม่เคยมีความสำเร็จด้านนโยบายอะไรนอกจากเฉพาะหน้าฉาบฉวยเช่นกัญชา
อ่า ใช่ใช่ ใช่
ไม่เคยมีนโยบายไม่มีผลงานเรื่องการบริหารเรื่องอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าเอา
อือฮึ ครับ
ครั้งนี้เอาเทคโนแครตใช่ไหมอย่างคุณเอกนิติอย่างคุณสุภจีอะไรมาประดับแต่ว่า
อือฮึ อ่าครับครับ
ก็ไม่ได้แน่นอนว่า
อ่า
สมัยหน้าเขาจะมีฝีมือในการบริหารอย่างเงี้ยมีนโยบายมีไอเดียมีอะไรต่างๆมันไม่มี
ถูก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 ครับ อ่า
อันนี้มันจะดึงปฏิริษีได้ขนาดนั้นเหรอ
อืมคือผมไม่คิดว่าคนที่โหวตเพราะนโยบายอ่ะ
ครับ
จะหันมาโหวตภูมิใจไทยง่ายๆ แต่คนที่โหวตปาร์ตี้ลิสต์แบบมองถึงโอกาส ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม อืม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 
อ่า คือ เราพบว่าหลังๆอ่ะคนโหวตแบบเนี้ยเยอะ คือไม่อยากโหวตเสียของแม้กระทั่งปาร์ตี้ลิสต์ โอเคเนี่ยไม่อยากเสียของแน่ๆคือโหวตอยากโหวตชนะได้ผู้แทน
ที่เป็นรัฐบาล
ใช่ปาร์ตี้ลิสต์หลังๆเนี่ย ผมว่าไอ้น้ำหนักเชิงนโยบายมันลดลงไปเยอะ
ครับ
เพราะว่ามันหานโยบายที่มันโดดเด่นกันแตกต่างกันจนแบบว่าต้องเอาพรรคนี้เท่านั้นท่านถึงจะได้นโยบายแบบนี้อะไรเงี้ยยาก หมายความว่าในแนวนโยบายที่เสนอมาเหมือนกัน เขาหวังว่าโหวตใครไปแล้วคนนั้นได้ทำ อันเนี้ย ภูมิใจไทยอยู่ ในระดับอย่างนั้นในรอบนี้คือก่อนหน้านี้เขาไม่มีทางเพราะว่าเขาก็วางตัวเป็นพรรคระดับกลางอ่ะ50-70 เสียงอะไรแบบเนี้ยคนก็จะไม่ได้คิดมุมว่าเฮ้ยคุณจะได้ไปเป็นนายกไม่มีทางแคนดิเดตคุณไม่มีทางเป็นนายกอย่างเงี้ยกระแสปาร์ตี้ลิสต์มันปุดจุดยาก แต่วันเนี้ยเฮ้ยแคนดิเดตของคุณเนี่ยคือว่าที่นายกคนต่อไปอ่ะ โหวตพรรคนี้คือได้นายกนะ โหวตพรรคนี้คือจะได้กระทรวงสำคัญสำคัญหมดเลยนะ มหาดไทยคมนาคมท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะเลือกเลยนะ คนที่มองแบบเนี้ยผมว่าเขาก็จะโหวตพรรคนี้ คือน้ำหนักมันจะเทมา คือถึงได้ผมได้ประเมินว่าอย่างเพื่อไทยเนี่ยคือน้ำหนักตรงนี้มันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าครั้งก่อนแน่นอนเขาประกาศระดับแลนสไลด์ คนมองเห็นโอกาสว่าเฮ้ยพรรคนี้น่าจะชนะที่หนึ่ง ต่อให้ไม่แลนสไลด์แบบที่เขาโม้เนี่ย ก็น่าจะที่หนึ่งด้วยชั้นเชิงด้วยดีกรีด้วยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เขาก็ยังมั่นใจโหวตให้อยู่หรือได้เยอะแต่รอบนี้คนที่จะคิดแบบนั้นกับเพื่อไทยผมว่าลดลงเยอะ ทีนี้เขาจะมองหาทางไหนล่ะ คือถ้าเชิงอุดมการณ์เขาก็ต้องย้ายไปทางพรรคประชาชนแต่ถ้าเชิงแบบว่าอยากได้อะไรที่จับต้อง
ครับ
อยากโหวตแล้วได้นายกคนที่ตัวเองโหวตเนี่ย เสียงเนี้ยกาลงไปได้นายก หรือได้กระทรวงหรือได้มนตรีที่คิดว่าจะมาทำประโยชน์ให้กับเขาเนี่ย ผมว่าเขาจะมีแรงจูงใจไปกาภูมิใจไทยมากขึ้น
แล้วทีนี้ในแง่สสเขต
ครับ
ก็ดูเหมือนเขาเตรียมพร้อมมากที่เห็นอย่างเช่น
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ชลบุรี
เหมา ชลบุรีนี่คือแบบครั้งที่แล้วเขาก็เชื่อว่าที่แพ้ให้กับพรรคก้าวไกลไปเยอะเนี่ย7 เขตเนี่ย
ครับ
เขามองว่าอ๋อก็เป็นเพราะบ้านใหญ่บ้านใหม่ตัดกัน ใช่ไหมครับ ซึ่งมันย้อนอดีตไปก็จะคล้ายๆกับยุคหนึ่งเหมือนกัน ยุคหนึ่งที่บ้านใหญ่กับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคพลังประชาชนสิตอนนู้นอ่ะปี50อ่ะไม่ยอมอยู่ด้วยกัน
อืม
สุดท้ายชลบุรีถูกเหมาโดยประชาธิปัตย์ไปเลย
ใช่
<laughs> อะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันโมเดลคล้ายกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมารวมกันมันจะเหมือนอารมณ์ตอนปี54หลังจากนั้นก็คือบ้านใหญ่กลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย
อืม
แล้วก็เลือกกวาดชลบุรีได้ วันนี้ถ้าบ้านใหญ่บ้านใหม่จับมือกันอยู่พรรคเดียวกันแบ่งพื้นที่กันซะ10อาจจะไม่เหมาหมดอ่ะแต่มันก็หวังได้ระดับ 7-8 มันจะไม่เหลือ 1-2 เหมือนครั้งก่อนนะครับ
เท่าที่ได้ยินเขาบอกว่า5-4-1
หนึ่งก็คือเว้นไว้ให้สัตหีบอ่ะ ให้พรรคคุณธรรมนัสสักหนึ่งคน
<laughs> แล้วมันมีสูตรอย่างนี้อีกเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่
หลายที่
เอาอย่างสุพรรณน่ะเอาชาติไทยพัฒนาไปทั้งจังหวัดอ่ะ
อืม
ก็โอกาสก็เหมาอ่ะ
อืม
เพราะว่า
ภาคตะวันออกทางระยองทางอะไรอีกยังมีโอกาสอีก
ภาค ระยองใช่ระยองก็คิดได้เพราะว่าบ้านใหญ่ก็มารวมกับทางภูมิใจไทย ฝั่งตะวันออกก็จะเป็นอย่างนั้นจันทบุรีอะไรเงี้ยถ้ารวมกันแพ็กกันดีๆเนี่ยแล้วสู้กับพรรคประชาชน1 ต่อ 1เนี่ย
ครับ
มันจะอารมณ์คล้ายตอนเลือกอบจ.
ครับ ภาคใต้ด้วย
ภาคใต้โอ้โหภาคใต้นี่ยิ่งแบบชัดเจนเปิดตัวมาเร็วด้วยหลายที่ที่พรรคประชาชนเคยได้ยกเกาะอย่างภูเก็ตอ่ะ เราก็เห็นละเขาไปเปิดตัวเรียบร้อย จับจริงๆจับไม้จับมือกันตั้งแต่อบจละนายกอบจละ
ครับ
ว่ารวมแน่
ไอ้คู่แข่งที่เคยแข่งกับพรรคประชาชนที่แตกกันอะ
เคย ใช่
จับมือกันหมด
อย่างน้อยๆขั้วใหญ่ที่เป็นอันดับ2อันดับ3เดิมจับกัน อาจจะยังมีกลุ่มที่ยังอยากอยู่กับประชาธิปัตย์อยู่แต่ว่าก็ส่วนหนึ่ง แต่ผมไปดูคะแนนแล้วอ่ะคือภูเก็ตเนี่ยรวมแค่2ทีมก็แซงพรรคประชาชนละ
ครับ
ไม่ต้องรวม3ด้วยแต่เพราะหลายพื้นที่มันต้องรวม3นะ
แล้วถามนิดนึงครับ
ครับ
อย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีโอกาสเลยเหรอครับ
คือตอนนี้ยังไม่กล้าประเมินเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดอะไร <laughs> นอกจากเลือกหัวหน้าพรรคและคุณอภิสิทธิ์กลับมา
<laughs>
คือผมประเมินได้เพียงแค่ว่าโอกาสจริงๆอ่ะประชาธิปัตย์วันนี้คือภาคใต้วันนี้ภูมิทัศน์มันเปลี่ยนเยอะ คือต่อให้ได้หน้าเก่าคนเดิมมาลงเนี่ย จริงๆก่อนครั้งที่แล้วก็ลงหลายคนนะ
ครับ
แล้วก็สอบตกไปแบบโอ้โหไม่เห็นฝุ่นเลยอ่ะ ก็หลายคนแปลว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ปัจจัยเรื่องพรรคอย่างเดียวละ ถ้าประชาธิปัตย์จะหวังจริงๆอ่ะผมว่าวันนี้หวังได้แค่กรุงเทพ ซึ่งก็โหดอยู่ ตรงที่ว่าถ้าจะได้กรุงเทพจริงๆแปลว่า ทีมอื่นต้องถอยให้ เช่นภูมิใจไทยต้องไม่ลง ภูมิใจไทยต้องไม่ลง
เพื่อไทยต้องไม่ลง
เพื่อไทยลงได้เพราะว่าเพื่อไทยลงมาเพื่อไปตัด
อ๋อมาตัดพรรคประชาชน
ประชาชนอย่างเงี้ยประชาธิปัตย์มีโอกาสเพราะผมเห็นจากคะแนนรอบที่แล้วเนี่ยโอเคมันยังไม่ถึงขั้นแบบว่า เอารวมไทยสร้างชาติบวกประชาธิปัตย์แล้วมันแซงพรรคก้าวไกลของครั้งที่แล้วได้นะครับแต่มันก็อยู่ในระดับไล่บี้กันอ่ะ คือถ้าเกิดคะแนนที่มันหายจากเพื่อไทยอ่ะมันไม่ไปหาพรรคประชาชนอ่ะมันสวิงมาทางนี้บ้าง หรือประชาธิปัตย์กลับมาแล้วเขาก็จะหวังว่าคนที่โหวตครั้งที่แล้วให้พรรคประชาชนเยอะๆในกรุงเทพก็เป็นเพราะไม่เอาแดง แล้วก็เบื่อลุง ก็เลยเลือกพรรคประชาชน และถ้าไปดูพื้นเพเนี่ยคนเหล่านี้จำนวนไม่น้อยเคยกาสีฟ้ามาก่อน
ใช่ <laughs>
อย่างเงี้ยเขาก็หวังว่าประชาธิปัตย์กลับมาแล้วเขาจะเอาคะแนนตรงนี้จากพรรคประชาชนมา บวกกับทุนเดิมที่มีจากนับอยู่ในรวมไทยสร้างชาติรวมอยู่ในประชาธิปัตย์เนี่ยเฮ้ยมันก็พอไหว อย่างเงี้ยเขาก็คิดแบบนี้แต่เนี้ยมันอยู่บนโจทย์ที่ภูมิใจไทยก็ต้องไม่มานะไม่มาแทรกนะไม่มาขอแทรกนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเขาก็ยังมีแม่ทัพอยู่ที่ไปเปิดตัวแม่ทัพขิงใช่ไหมฮะ <laughs> อย่างเงี้ยมันมีโอกาสตัดกันเองเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วก็จะไม่ได้ทั้งคู่
ทำไม5 ล้านเสียงของ รวมไทยสร้างชาติถึงไม่มาประชาธิปัตย์เสียทีเดียวแล้วมันเหมือนแบบ อะไรอ่ะมันเหมือนกับแบบแทนที่จะเป็นอุดมการณ์เดียวกันแต่คนพวกนี้เคยเลือกประชาธิปัตย์นะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เคยเลือกประชาธิปัตย์แล้วไปเลือกพลังประชารัฐแล้วก็เลือกรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ครับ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 
มันไม่กลับเลยฮะ
ผมว่ายาก
มันคืออุดมการณ์อนุรักษ์นิยม
คือ ใช่ใช่ใช่
แต่ไปเลือกภูมิใจไทยเหรอ
คือ ก็ยากอีกเหมือนกันคือวันเนี้ย 5 ล้านเนี่ยประเมินยาก คือหมายความว่า จริงๆถ้าเกิดเราพูดว่าเฮ้ย5 ล้านเนี้ยครั้งหนึ่งเคยเป็นประชาธิปัตย์
ใช่
แปลว่าอะไรมันมีตัวเลขให้เทียบก็คือประชาธิปัตย์ครั้งล่าสุดที่ได้เยอะๆก็คือปี 54ประมาณ10
ใช่ครับ
ล้าน11 ล้านปาร์ตี้ลิสต์5 ล้านที่ยังอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยแปลว่า6เนี่ย มันน่าจะไปทางอื่นละ ซึ่งผมคิดว่าก้อนใหญ่ๆเลยนะอยู่กับส้ม
ใช่
เพราะส้มไม่งั้นไม่ทะลุไปถึง14 ล้านได้ในครั้งที่แล้ว วันนี้ถามว่าเขาจะผิดหวังอะไรกับพรรคส้มเพื่อจะโอนมาหาประชาธิปัตย์ ผมก็ว่าไม่ง่ายนะ เพราะว่าวันนี้ การดำเนินการของพรรคประชาชนมันก็ดูถูกจริตอะจนหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันประชาธิปัตย์นี่หว่าไปแล้วอะ <laughs> เวลาเราเห็นสสพรรคประชาชนทำงานในสภาคนบอกเฮ้ยนี่มันประชาธิปัตย์ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งแปลว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำอยู่มันถูกจริตกับคนโหวตประชาธิปัตย์มาก่อนไง แล้วถามว่าวันนี้ประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ทำอะไร เขาก็จะรู้สึกว่าโอ้มันความเป็นประชาธิปัตย์กับ voter มันห่างกันไป คนละแบบแล้วประชาธิปัตย์เปลี่ยนไปเยอะเลย แล้ววันนี้บอกประชาธิปัตย์กลับมาเขาก็ต้องรู้ก่อนไหมว่ากลับมาทรงไหน
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วมันในสนามที่มันต้องสู้กันโดยเฉพาะพรรคใหญ่อะวันนี้มันคือส้มกับน้ำเงินอะ เขาจะยอมเจียดคะแนนมาโหวตสีฟ้าเหรอ เพียงเพราะว่าโอเคเคยโหวตมา แต่โหวตไปแล้วอาจจะกลายเป็นว่าอ้าว สีน้ำเงินที่เขาอาจจะไม่อยากได้เท่าสีส้มเนี่ยเกิดแพ้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องคิดแบบนี้เชิงยุทธศาสตร์ด้วย เพราะฉะนั้นคะแนนก้อนนี้เลยมายากครับ
คราวนี้พรรคครับ คราวนี้พรรคประชาชน
ครับ
มันดูเหมือนว่าด้านหนึ่งก็หนักนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะหลังจากโหวตคุณอนุทินนี่
หนักหนักหนัก
ก็โดนวิจารณ์หนักมากรุนแรงมาก
ครับ อ่าแต่ก็ฟื้นแต่ก็ฟื้น
แต่ อีกด้านหนึ่งเขาก็กลายเป็นแบบ
อ่า
มีส้มไม่มีเทาคือคนเห็นความสำคัญของปัญหาคอร์รัปชันและคนรู้สึกว่า
ใช่
มันไม่มีพรรคไหนแล้วที่จะ
ถูกครับถูกครับถูกครับ
แก้ปัญหาคอร์รัปชันได้
ใช่
นอกจากพรรคประชาชน
คือพรรคประชาชนเนี่ยจริงๆอ่ะเริ่มเซ ตั้งแต่มีไทยกัมพูชาละ กระแสชาตินิยมมา โอ้แล้วพรรคประชาชนโอ้โหจุดยืนเวลาพรรคประชาชนแสดงออกต่อเรื่องนี้คือเขาเป็นสายเสรีนิยมหน่อย มันจะดูไม่ค่อยอินกับความเป็นชาตินิยม คือเขาจะยอมรับเรื่อง สิทธิมนุษยชนอะไรเงี้ยมีความเห็นอกเห็นใจคนกัมพูชาอะไรเงี้ยแต่ว่า อะไร อารมณ์ของคนแบบชาตินิยมในช่วงที่มันกำลังคุกรุ่นเนี่ยเขาไม่ ให้อภัยแม้กระทั่งตรงนั้นอ่ะ เขาไม่เปิดพื้นที่ให้แม้กระทั่งตรงนั้นเพราะว่าเฮ้ยยังไงก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปให้ได้ก่อนกัมพูชาคือกัมพูชาไม่ว่าจะเด็กสตรีคนชราก็กัมพูชาทั้งนั้นอะไรเงี้ย อันเนี้ยจุดที่หนึ่ง พอมาถึงขั้น เปลี่ยนรัฐบาลกันเขาก็ตัดสินใจโหวต คุณอนุทินเป็นนายก มันก็เริ่มโอ้โหเซครั้งที่สอง ก็โอ้โหตอนแรกก็ ไม่คิดว่า จะกลับมาได้เร็ว แต่ไปมาอ้าวพอมาเรื่องสีเทาอะไรขึ้นมาเรื่องสแกมเมอร์อะไรขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย ชักมานะ ชักมานะ แปลว่าวันนี้ผมว่าพรรคประชาชนฟื้น ละ โอเคคนอาจจะถามหน่อยวันนี้น้ำท่วมภาคใต้พรรคประชาชนอยู่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นฝ่ายค้านไงจะไปถามหาเลยกับเขาล่ะถูกไหม
แต่คน ก็มีพวกที่เขาตะโกนร้องอยู่นี่ว่าไอ้ที่คนใต้วิบัติ พินาศอยู่เนี่ยเพราะพรรคส้มโหวตอนุทิน
ก็แล้วแต่จะหาเรื่องโทษกันไปครับตอนนี้แต่ว่าอย่างเงี้ยมันเจ็บเท่ากัน คือต่อให้โทษแล้วทุกคนอินด้วยนะไอคนนี้โหวตให้ก็โดนด้วยไอคนนี้ทำงานก็โดนด้วยมันก็เจ้า ในทางการเมืองก็คือถ้างั้นก็ไปวัดกันที่เรื่องอื่น
ครับ
เพราะฉะนั้น
ถ้าอย่างเงี้ยจุดเด่นของพรรคประชาชนนอกจากเรื่อง สีเทาเรื่องคอร์รัปชันอาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องอะไร
หนึ่งก็คือไอสีเทาคอร์รัปชันเนี่ยผมคิดว่าตอนเนี้ย เป็นจุดแข็งที่สุดแน่ๆแต่จุดแข็งที่อื่นๆแล้วมันมาเสริมได้ก็คือผมคิดว่า อันนึงเลยก็คือเขายังไม่เคยบริหารประเทศ เขายังไม่เคยบริหารประเทศ
ไม่เคยเปื้อน
ใช่แปลว่า มันก็ยังพอลุ้นให้เสี่ยง สมมุติว่าเอ้ย หมดหวังแล้วสมมุติว่าหมดหวังกับพรรคอื่นหมดแล้วอ่ะมันก็ยังเหลือไอ้พรรคนี้เอาวะ ลองกับมันสักครั้งอะไรเงี้ยเหมือนครั้งที่แล้วผมคิดว่าก็มีคนอารมณ์แบบนี้เยอะนะ คือแบบโอ้อยู่กับลุงมา9 ปีแล้วไม่ไหวแล้ว ลองให้เด็กมันทำ อะไรอย่างเงี้ยมันจะอารมณ์นะผมคิดว่าอารมณ์แบบนี้ยังอยู่กับพรรคประชาชน เพราะตราบใดที่เขายังไม่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ย ยังไม่เคยลองทำในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย คนก็อยากคนที่เขาอยากลองอยากเปลี่ยนแปลง อันเนี้ยผมคิดว่า มันเป็นเทรนด์ด้วยนะครับคือวันนี้การเมืองทั้งไทยและโลกเนี่ยเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาผิดหวังกับการเมืองและการบริหารการแก้ปัญหารัฐบาลเนี่ยเขาอยากเปลี่ยน เพื่อลองของใหม่บ้าง อย่างน้อยๆมันไม่มีอะไรเสียคือลองของเดิมก็ได้ผลแบบเดิม ลองของใหม่มันอาจจะได้แบบเดิม หรืออาจจะแย่กว่าด้วยนะแต่มันมีโอกาสได้ดีกว่า เขาก็พร้อมเสี่ยง
แล้วมันมีความเหมือนกับอะไรอะ ความดูทันสมัยกว่าความเป็นคนรุ่นใหม่
ใช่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 คือวันนี้เรายอมรับว่าโลกที่คนที่เขารู้สึกว่าต้องการให้ประเทศชาติมันเดินไปในแนวทันสมัยทันเท่าทันโลกทันสถานการณ์เนี่ยมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วพรรคที่ตอบสนองความรู้สึกแบบนี้ คือเราจะพบว่าเอ้ยสิ่งที่พรรคประชาชน นำเสนอมาตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่เลย ก็คือการพูดถึงว่าเฮ้ยจริงๆประเทศไทยเราศักยภาพสูงกว่านี้นะคนไทยเก่ง แต่ว่ามันติดอยู่ด้วยอะไรล่ะไอ้โครงสร้างที่มันไม่เป็นธรรมนู่นนี่ต่างๆนานาเนี่ยมันมาปิดกั้นโอกาส จริงๆจริงๆแค่เรื่องแค่เนี้ย ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนโครงสร้างหน่อยเดียวเนี่ยโหเราไปไกลได้เลยอะไรแบบเนี้ย มันยังเป็นจุดแข็งที่เขาขายได้
แต่จริงๆแล้วถ้าเราดูทั้งหมดมันก็คือ กระแสก็ดีแต่ ไอ้พอมันไปลงที่ตัวลงที่เขต
อันนั้นคือจุดอ่อน
ลงที่อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่
มันอาจจะได้น้อยกว่าเดิมน้อยกว่าภูมิใจไทยด้วยเนี่ยอาจารย์
อันนี้ต้องวัดกันคือวันนี้ถามว่าอุ้ย ปัจจัยอะไรอะไรเงี้ยที่จะทำให้ระหว่างน้ำเงินกับส้มใครชนะอะไรเงี้ยผมคิดว่า ต่างคนต่างมีจุดแข็งของตัวเอง แล้วก็แข่งกับตัวเองในการทำให้จุดแข็งนั้นอ่ะกลายเป็นตัวเลขสุดท้ายตัวเลขแล้วฝั่งไหนมากกว่าคนนั้นชนะ คือพรรคประชาชนเขาก็มีจุดแข็งของเขาก็คือกระแส กระแสกับทำให้คนรู้สึกมีความหวังกับเขา โอกาสที่เขาแบบว่าโอ้เราจะไปดึงบ้านใหญ่มาเปิดตัวอะไรแข่งกับภูมิใจไทยคงไม่ให้การเมืองแบบนั้นอ่ะการเมืองที่แบบยอมหลับตาข้างนึงให้ผู้สมัครเราไปหาหัวคะแนนซื้อเสียงบ้างอะไรเงี้ยยอมเทาบ้างอะไรเงี้ยคงไม่ได้ ใน
ครับก็
ขณะที่มุมภูมิใจไทยเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือไปกับเขตเลยไปกับเครือข่ายไปกับฐานเสียงไปกับการเชื่อมโยงการเมืองชาติกับการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ระดมคนออกมาให้ได้จำนวน แล้วก็สู้กับกระแส มันก็วัดกันแบบนี้ว่าฝั่งไหนจะได้คนออกมามากกว่าคนนั้นชนะ
ซึ่ง คนทั่วไปมองก็อาจจะยังเชื่อว่าในเขต
อือฮึ
ชนบทเขตต่างอำเภออะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ใช่
มันก็ ภูมิใจไทยหรือกล้าทำอะไรเขาก็ยังกินอยู่ดี
ใช่คือต้องยอมรับคือวันอันเนี้ยอันนึงที่มันสะท้อนก็คือที่เห็นชัดๆอ่ะก็คือเช่นวันเนี้ยตัวเลขที่มันชัดสุดก็คือตอนเลือกตั้งอบจ
ครับ
เพียงแต่ว่า อบจเนี่ยมันยังมีพื้นที่ให้เราพอลุ้นกับพรรคสายกระแสตรงที่คนออกมาเลือกตั้งอยู่ราวๆสัก 50% ไม่เกิน 60% ในหลายพื้นที่เนี่ย แปลว่าแล้วเราเห็นว่าภายใต้การออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ 50-60% ของคนเนี่ย เฮ้ยเสียงจัดตั้ง สไตล์บ้านใหญ่ใจถึงพึ่งได้เนี่ย จำนวนเขามากกว่านะ มันก็เลยเป็นที่มาว่านายกอบจเนี่ยที่เป็นบ้านใหญ่เขายังรักษาฐานได้สอบจ อำเภอต่างๆเนี่ยเขาก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ในสภาอบจของแต่ละจังหวัด แต่ว่า เวลาเลือกตั้งระดับชาติอ่ะมันจะมีคนออกมาอีกอ่ะ บางพื้นที่ถ้า50ก็มีโอกาสไปอีก70อ่ะก็คือ 20% อ่ะ บางพื้นที่60แล้วอาจจะ6กลายเป็น75หรือ80ก็อีก 20% ไปลุ้นตรงนี้ว่า
ครับ
20% เนี้ยคือถ้าเทมาที่พรรคประชาชนเกือบหมดเนี่ย เขาก็พลิกได้
ครับ
เพราะเวลาแพ้ที่สนามท้องถิ่นวันนี้มันก็แพ้กันแค่นิดหน่อย ไม่ได้แพ้แบบทิ้งห่างมากขนาดไม่ได้ลุ้นเลย
ครับ
นะครับ
ทีนี้เพื่อไทยล่ะ
<laughs> พูดไปเหมือนไม่มีเพื่อไทยอยู่ในสมการเลยใช่ไหม
ใช่อาจารย์พูดหรือผมพูดด้วย คือ เดี๋ยวเพื่อไทยโกรธแย่เลย
โกรธผมต้องขอโทษด้วยเพราะผมก็ประเมินจากว่าคือวันนี้ผมประเมินไม่รู้สงสัยตาผมไม่ค่อยดีผมเห็นแต่สีส้มกับสีน้ำเงินไง มันสีแดงมันอยู่เหมือนอยู่หางตาทางนี้ยังไงไม่รู้อ่ะคือต้องก็ต้องยอมรับอ่ะ คือวันนี้ระดับสสภาคอีสานอ่ะ ในจังหวัดที่เราก็ไม่เคยคิดนะ ว่าเขาจะกล้าย้ายจากเพื่อไทยออกไปอ่ะอย่างขอนแก่นอย่างอุบลอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเกิดมีจังหวัดอื่นๆอีกเนี่ยโอ้โหยิ่งนะจังหวัดที่ผมคิดว่าไม่น่าจะไปกันง่ายๆอย่างเช่นกาฬสินธุ์อะไรแถวนู้นนะ มหาสารคามอุดรอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีไปอีกเนี่ยผมว่าอันนี้วิกฤตละ คือวันนี้เราเริ่มเห็นไงว่าโอ้โหจังหวัดที่ได้ชื่อว่าครั้งหนึ่งอ่ะเราพูดถึงคนเสื้อแดงก็คือเป็นจังหวัดเสื้อแดงคึกคักเป็นเมืองหลวงคือแต่ละคนจะมีเป็นเมืองหลวงแต่ละมุมอ่ะอุบลอย่างเงี้ยขอนแก่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเมืองหลักอ่ะของคนเสื้อแดงทั้งนั้นอ่ะเข้าไปทีเนี่ยเราเจอหมู่บ้านเสื้อแดงที่แบบโอ้ฝ่ายความมั่นคงต้องไปแบบโอ้โหจับตา วันนี้สสในสสเขตในจังหวัดแบบเนี้ย ย้ายไปภูมิใจไทย อันนี้ผมคิดว่าผมไม่ได้พูดเกินจริงไม่ได้มโนนะว่ามันวิกฤตหนักจริงๆแปลว่าอะไรแปลว่าเขาคงชั่งน้ำหนักแล้วล่ะคือวันนี้คือเพื่อไทยสสเพื่อไทยเนี่ยโดยเฉพาะตระกูลต่างๆที่เขาอยู่กับกันมานานเนี่ยตั้งแต่โดยเฉพาะตั้งแต่ยุคไทยรักไทยเขารู้ดีว่าพื้นที่กับพรรคมันติดกันขนาดไหน แบรนด์พรรคมีผลกับชัยชนะในการเลือกตั้งเขาระดับไหน การที่เขาตัดสินใจออกมาได้คงไม่ใช่แค่พลังดูดพลัง ทรัพยากรแน่ๆ เขาคงต้องประเมินแล้วล่ะว่า ถ้าเขาเปลี่ยนสีเสื้อมันจะเอฟเฟกต์กับเขาขนาดไหนในเชิงพื้นที่ แปลว่าเขาคงซาวเสียงมาดีแล้วล่ะว่า วันนี้กระแสตัวบุคคลหรือกระแสตระกูลเขานะ มันเหนือพรรคไปแล้ว เขาถึงกล้าย้าย นะครับอันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะทีนี้กรณีภาคอีสานนะ ส่วนอันอื่นๆที่โอเคผมที่ว่าน่าจะยังยึดมั่นกันอยู่ก็คืออย่างเช่นภาคเหนือตอนบนเนี่ยแถบจังหวัดน่านแพร่อะไรแถวเนี้ยฝั่งทางเนี้ยค่อนข้าง จะแข็งแรงคือสนามท้องถิ่นก็สีแดงชัดเจนสีส้มก็แซะยาก เลือกตั้งทีก็ยกจังหวัด อันเนี้ยพอหวังได้อยู่ นะครับ
แต่เชียงใหม่ก็เสียให้ส้ม
เชียงใหม่ผมว่าเหนื่อยจริง นะครับ คือภาคเหนือจริงๆลุ้นได้ทางฝั่งนี้ภาคเหนือโซนทางซีกตะวันออกของภาคเหนือจังหวัดแถบน่านแพร่อุตรดิตถ์เลยแถวเนี้ย
แล้วที่เหลือล่ะครับ
ลำปาง ที่เหลือต้อง
จังหวัดอื่นๆภาคกลางภาค
ที่ ภาคอื่นๆเนี่ยผมตรงนี้ต้องดูท่าทีของผู้ยิ่งใหญ่สองท่านครับ <laughs> คือคุณสมศักดิ์กับคุณสุริยะ ต้องยอมรับจริงๆว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย จริงๆโดยปกติกระแสความเป็นพรรคของเพื่อไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้กิน ขนาดภาคเหนือภาคอีสาน มันเป็นเรื่องของตัวบุคคลเรื่องของตระกูลเรื่องกลุ่มการเมืองมากกว่าที่เขามาอยู่กับพรรคแล้วมันเสริมแรงกัน วันนี้ก็เลยต้องดูท่าทีว่าเอ๊ะ กลุ่มที่เราเคยเรียกเขาว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ยคุณสองสอเนี่ย ผู้สมัครที่เขาได้ครั้งที่แล้วเนี่ยวันนี้โอเคคุณสุริยะเป็นผอ.ของพรรคอาจจะยังอยู่ แต่ว่า คนอื่นๆล่ะ เราไม่ทราบเพราะเราก็เคยมีประสบการณ์ ว่ากลุ่มเนี้ยเขาก็เล่นการเมืองโอ้โหมีชั้นเชิงสูงอ่ะ
ครับ ใครเป็นรัฐบาลไปทางนั้นแต่ก่อน
กลุ่มเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งและที่สำคัญคือเขาไม่ได้ไปด้วยกันหมดเขากระจายเพื่อน เราจะสังเกตตอนเลือกตั้งปี66อ่ะเราพบว่าโอ้ยกลุ่มคนสุริยะสมศักดิ์เนี่ยมีเกือบทุกพรรคเลยนะ
ใช่
พลังประชารัฐก็มี <laughs> รวมไทยสร้างชาติก็แอบมีอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อไทยอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยเพราะหวังว่าเพื่อไทยน่าจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่วันนี้ถ้าเขาประเมินว่าเพื่อไทยน่าจะเต็มที่เป็นพรรคตัวแปร
ใช่
ประเมินสัก 60-70 เสียงเขาอาจจะเก็บ
วิจารณ์
กำลังสำคัญเอาไว้
70 เสียงนี่เขาโกรธนะ
<laughs> โอ้โหอันนี้คือ ให้กำลังใจแล้วนะครับ
แต่จริงๆเวลาเราพูดเสื้อแดงเดี๋ยว ก็ มีคอมเมนต์หนึ่งคือผมก็คิดว่า เสื้อแดงในภาคอีสานเนี่ย ตอนนี้อยู่หลายพรรคนะครับ
ใช่
พวก ภูมิใจไทยส่วนหนึ่งก็เคยเป็นเสื้อแดงปี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
53พวกสสเสื้อแดงปี53ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ภูมิใจไทย
ถูกต้องครับ
คือมันขัดกันในพื้นที่เองอะไรเองแล้วเขาก็ไปหรือถ้าเราพูดจริงๆเสื้อแดงส่วนหนึ่งก็ข้ามมาอยู่พรรคส้ม
ใช่อย่างชลบุรีอ่ะเสื้อแดงสีส้มทั้งนั้นละเดี๋ยวนี้
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ปทุมนี่ก็ใช่ปทุมนี่ก็ย่านเสื้อแดงแต่ก็แยกสองพรรค
ใช่ ใช่ จังหวัดรอบๆกรุงเทพอ่ะที่ส้มทั้งแผ่นดินเมื่อตอนปี66อ่ะก็เป็นเพราะว่าเสื้อแดงมาอยู่กับส้ม
ใช่ แล้วถ้าเราย้อนไปจริงๆเนี่ย คุณเนวินนี่ก็คือคนจัดตั้งเสื้อแดงภาคอีสานนะ ใน
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
หลังรัฐประหาร 49นะ
ใช่ครับใช่ครับคาราวานคนจนที่มาเลยครับ
50 มันคือจริงๆมันคือมวลชนเสื้อแดงหมดแหละแต่ทิศทางของ
<laughs> ใช่
การไปแต่ละพรรคมัน
ถูกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเพื่อไทยถ้าจะฟื้นจริงๆนะคืออย่าแบบตบปากนักวิชาการแบบผมอ่ะที่มาประเมิน 60-70 เนี่ย คุณต้องฟื้นจังหวัดปริมณฑลให้ได้ก่อนนนทบุรี ได้คืนสักที่ไหม สมุทรปราการโอเควันนี้บ้านม้าทองมาไหวไหม จังหวัดแบบเนี้ยปทุมธานีนครปฐม
อันนี้เขาก็มาสูตรเดียวกับชลบุรีเลยในสมุทรปราการ
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือเอาที่แข่งๆกันมา
ใช่ มารวมกัน
รวมกันหมดเลย เพื่อจะมาสู้กับส้ม
<laughs> เพื่อสู้กับพรรคส้มใช่ใช่ คือวันนี้คือถ้าเพื่อไทยฟื้นในจังหวัดแบบนี้ผมว่าโอเค ระดับที่จะลุ้นเกินร้อยอะไหว
ครับ
เพียงแต่ว่าผมประเมินแล้วรู้สึกว่ามันยาก
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ